สู่เสน่ห์รสไทยครับรายการที่จะนำเสนอตำรับอาหารไทยอาหารเทศต่างๆซึ่งบางทีนะครับเมนูที่เราคิดว่าไทยไทยเนี่ยพอเราได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญเราจะทราบว่ามันมีที่มาจากที่ไกลๆนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นของไทยไปซะเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครับผู้เชี่ยวชาญของเราผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศอยู่กับคุณผู้ฟังกันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เราพูดถึงเสน่ห์รสไทยแล้วเราก็จะนึกถึงแต่ว่าต้องเป็นเฉพาะแค่อาหารไทยเท่านั้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เนาะอาหารต่างชาติที่เราได้ รับแรงบันดาลใจมาหรือว่ามีการถ่ายเทวัฒนธรรมกันไปมาเราไปค้าขายกับเขาแล้วเราก็เลยเอาเครื่องปรุงเข้ามาหรือไม่ก็เขามาค้าขายกับเราแล้วเขาพกอะไรมาบ้างแล้วก็เอามาผสานผสมกันนะครับที่สุดแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นความลงตัวแบบที่คาดไม่ถึงนะครับ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เมนูอาหารตำรับอาหารที่จะนำเสนอนะครับก็เป็นตำรับอาหารที่เชื่อเลยครับว่าทันทีที่พูดถึงปุ๊บทุกคนก็ไอ้ยาไทยแท้เลยนี่นาแต่โบราณมาเลย
อืม
แต่ไม่ใช่ <laughs> อาจารย์จะมาบอกว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่อาหารไทยนี่เป็นอาหารจากที่มาจากต่างชาติแต่ต่อมาก็มีการปรับเปลี่ยนใส่เสน่ห์รสไทยเข้าไปแล้วที่สุดเลยมันก็เลยกลายเป็นของไทยไทยอย่างที่เรารู้จักกันถึงปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์ครับเมนูยากยากวันนี้ของเราคือ
<laughs> เราต้องบอกให้เป็นยากยากจริงๆเลยนะคะ
ฮะ
แกงเหงาหงอด
โอ้ย <laughs> ยากจริงๆด้วยภาษาอะไรครับอาจารย์
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยเรามีหลักฐานมีการบันทึกนะคะว่าเรามีแกงเหงาหงอดนะแต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าแกงเหงาหงอดคือเมนูอะไรกันจะทำอะไรกันวันนี้ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยววันนี้คุณผู้ฟังต้องทำเหงาหงอดด้วย
อืมใช่ค่ะ
<laughs>
อ่า มาคือเป็นซุปมะเขือเทศ ที่มีรสเปรี้ยวมีสีแดงเป็นของโปรตุเกสจริงๆแล้วมันคงเป็นภาษาโปรตุเกสเนี่ยนะคะแต่คนด้วยความที่คนไทยเราอะเรียกตามให้มันถนัดปากอะ
ครับ โปรตุเก ส ฮะ ใช่อย่างคุณอะไรนะเฮนรี่ก็เป็นนะหันตระหันอะไร
เอออันอ่ะค่ะ
หันตรีอะไรอย่างเงี้ย
คือช่วยเปลี่ยนให้เราเนี่ยออกชื่อได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
อ่าใช่ มากยิ่งขึ้นใช่
ก็เลยกลายเป็นชื่อคำว่าแกงเหงาหงอดแต่จริงๆแล้ว
สงสัยว่าตัวอันเนี้ยมันเกิดจากตอนที่ มีช่วงการเดินทางค้าขายกันระหว่างโปรตุเกสกับไทยแล้วพอเขามาแล้วเขาเหงาไงเขาเหงา
ใช่ค่ะ ใช่
เขาอยากกินอะไรที่มันเป็นรสชาติบ้านเขาบ้างใช่
ของบ้านเขาใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เล่าให้เราฟังว่ามันมีลักษณะเป็นเรื่องของเป็นซุป
ครับ
ชนิดหนึ่งเป็นซุปของมะเขือเทศ
ครับ ครับ
เขาก็จะบอกว่ามันเป็นซุปน้ำใสๆนะ
แต่รสชาติมันจะเปรี้ยวๆนะหวานๆอะไรอย่างงี้อาครับ
แล้วก็ อ่าใช่มันก็จะมีเปรี้ยว
ครับ
แล้วต้องเป็นสีแดงๆอ่าคนไทยเราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ
ครับ ถ้าอยากจะให้แดงเหรอ
ปรุงให้เลยค่ะ ก็ใส่เครื่องแกงเราไป
ซัดเข้าไปพริกแกงแดงนี่แหละ
อ่า ใช่ค่ะ
ครับแล้วอยากให้เปรี้ยวเหรอก็
ก็เติมเครื่องที่มันเป็นเปรี้ยวของเราลงไปนะ
อาได้ออกมาหน้าตาสีสันน่าจะใช้ได้
เสร็จ เหมือนเลยแต่บอกฮึไม่ใช่
เอาไปให้เขาชิม ฮะ
เผ็ดเกินไปเผ็ดร้อนไปเพราะซุปของเขาเนี่ยไม่ได้เผ็ดร้อนแบบนี้
อา อ๋อ อ๋อครับ
นะก็ปรับแล้วอ้าวกลับมาปรับ
ปรับให้ ครับ
ให้สอดคล้อง
เดี๋ยวอาจารย์ถ้าเกิดเป็นพริกแกงแดงเราเคยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังไปแล้วเราทบทวนนิดหนึ่งถ้าเป็นพริกแกงแดงเวลาที่จะทำเป็นแกงแดงทั้งหลายเนี่ย
บ้านเราค่ะ
มันก็จะประกอบไปด้วย
พริกแดงพริกแห้งอะนะคะ
พริกแดง ครับพริก
หอมกระเทียมข่าตะไคร้
หอมกระเทียมข่าตะไคร้
กะปิ
กะปิ นะ
ใบผิวมะกรูด
ครับทีนี้พอทำออกมาแล้วเขาบอกเผ็ดเกินไปเขากินไม่ได้ก็เลยลดไอ้พวกนี้ออกมา
ใช่ค่ะ
เอาอะไรออกไปบ้างครับอาจารย์
อ่าไอ้พวกที่เผ็ดร้อนทั้งหลายเนี่ยเอาออกเอาตัวแค่เครื่องหลักคือ
ฮะ
พริกยังคงไว้นะคะหอมกระเทียมเอาไว้
ครับ ครับแล้วก็
พอแล้ว
กะปิ
บางทีก็อาจจะมีข่านิดนึงแต่อย่าใส่เยอะ
อา ครับ
แล้วก็ใส่กะปิพอ
นะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่จะเป็นขมขื่นร้อนทั้งหลายเนี่ยเอาออกไปเสียเกินครึ่ง
ใช่ค่ะ
เหลือเท่านี้มันก็ยังมีสีแดงได้อยู่
มีสีแดงได้อยู่เพราะแดงจากพริกยังอยู่
และ อาใช่ครับแล้วก็มันก็จะออกแนวใสๆสักนิดหนึ่งนะครับยังมีความเค็มจากกะปินะครับแล้วก็มีค่วามนัวๆทั้งหลายเนี่ยจากหอมเพราะว่าหอมมันก็จะให้รสหวาน
อ่า ค่ะ ใช อืม ใช่ค่ะ
อาครับครับ
เราก็จะได้น้ำซุปแล้วเขาบอกว่าแกงเหงาหงอดเขาเนี่ยก็คือจะต้องมีผักด้วย
ครับ
อืม
เราก็จัดเข้าไปผักที่เรามีในพื้นบ้านของเรา
ผักที่เรามีแล้วก็ใส่ไปแล้วเขาก็บอกว่าจะต้องมีเปรี้ยวด้วย
ครับ อา
แล้วก็ปรุงชาติความเปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยวของเราสมัยก่อนเนี่ยคงยังไม่ใช้น้ำส้มแน่นอน
ไม่ใช่ครับ เราก็
ก็คือใช้น้ำมะขามเปียก
มะขามมะขามเปียกเข้าไป
แล้วเสร็จแล้วเขาบอกมันเปรี้ยวไปให้เติม
ยัง อา
ปรับให้มันมีหวานนิดๆคือหวานจากผัก
ครับ
แต่มันหวานจากผักมันอาจจะไม่พอก็อาจจะเติมหวานที่เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาล
อา
ลงไปอีกนิดนึง
ครับ
เพื่อที่จะให้มีรสกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ฟังพอนึกออกแล้วหรือยังว่าเมนูแกงเหงาหงอดที่ว่านี้เนี่ยพอหลังจากที่มีการปรับมีการปรุงต่างๆนานาแล้วหน้าตามันละม้ายคล้ายอะไร
อื แกงบ้านเรานี่เลยค่ะเราได้พบเห็นทุกวันไปตลาดเราก็เจอ
ใช่ครับ กินกันมาแต่เด็กแล้วนะครับ มันคือ
อืม แกงส้มค่ะ
แกงส้มอันมีที่มาจากโปรตุเกสนั่นเองนะครับ จากซุปมะเขือเทศของเขานะครับ แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ล่ะ มีการปรับไปปรับมาแล้วที่สุดแล้วเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นแกงที่มีสีเกือบจะคือค่อนไปทางแดง
ค่ะอืม
นะฮะแต่ว่ามีการถูกปรับเปลี่ยนเพื่อให้รสชาติมันสามารถซดได้คล่องคอไม่เผ็ดจนเกินไป เพราะฉะนั้นเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเครื่องแกงเนี่ยก็จะถูกนำออกไปหลายอย่าง
ค่ะ ใช
เหลือแต่สิ่งที่มันทำให้รสชาติมันนัวๆคือแกงส้มสำหรับเราคนไทยเนี่ยเราตักซดได้เลย
่ มา
แต่ว่าของชาวต่างชาติอาจจะพอได้บ้าง แต่คงไม่ถึงขั้นเราที่ตักซดตักซดกันแบบนี้นะ ส่วนเรื่องของน้ำแกงอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนกันไปตามภาวะความอุดมสมบูรณ์ของเรา คืออยากได้ความข้นแทนที่จะไปหาอะไรเติมให้มันข้นก็ใส่เนื้อปลามันก็ไปเลยใน
ใช่ค่ะ
เครื่องแกงในน้ำพริกแกงนะครับ
อืม
เพราะว่าบ้านเราปลาเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้น
นะ แต่มีหลักฐานหลายตำรับเลยนะคะบางตำรับก็บอกมาจากทางใต้
ครับ ครับ
เราก็นึกถึงแกงเหลืองแต่บางทีแกงเหลืองก็บอกว่าเอามาจากแกงส้มภาคกลาง
อา เออ
อ่ะเลยสรุปมันก็มีจาก
ก็
แล้วแต่นะคะว่าเราวิเคราะห์ออกมาว่า
อา
เรารู้แล้วหน้าตาอย่างนี้มันคล้ายกับอะไรอันนี้เหมือนกับอะไร
ครับ ครับ
มันอาจจะมีรากฐานมานานแล้วเพียงแต่เราเอามาปรับปรุงมาให้ถูกปากในยุคปัจจุบัน
ใช่ครับ และพอมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ แกงส้มนี้นะครับยังเป็นเสน่ห์รสไทยชนิดที่เรานึกไม่ออกเลยว่ามันมาจากโปรตุเกสกันตรงไหน <laughs> เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ในแกงส้มเราไม่ใส่มะเขือเทศ
ใช่
มันก็ไม่ได้เป็นซุปมะเขือเทศอีกต่อไปแล้วนะครับเสน่ห์ของเราเลยนะครับที่ถูกจับใส่เอาไว้ในนี้ก็คือตัวพริกแกงพริกแกงของเรามีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะอืม อ่ะพริกแกงของแกงส้มในเมื่อเราถูกตัดไอ้เครื่องเผ็ดร้อนออกไปมันก็จะเหลือแค่ตัวพริก
ครับ
นะคะเราจะใช้พริกแห้งเนี่ยประมาณ5เม็ด
ครับ
นะคะบางที่เป็นแกงส้มพริกสดด้วยซ้ำไป
อ๋อ
ใช้พริกสดเนี่ยนะคะพริกแดงสดเนี่ยมาตำแทน
ครับ ครับครับ
ก็ได้เหมือนกันนะคะ
รสชาติมันก็จะจัดขึ้นมาอีก
ค่ะใช่ได้เหมือนกัน
ครับ
หอมแดงประมาณ5หัว
ครับ
กระเทียม 4กลีบไม่ต้องใช้เยอะ
ครับ ครับ ครับ
กะปิ1ช้อนชา
ครับ
นะคะข่าซอย เล็กน้อย
ข่าเนี่ยผมไม่เคยได้ยินอันนี้แต่ว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปในน้ำแกงแล้วมันก็จะช่วยเพิ่มความสดชื่นได้จริงๆนะครับตัวข่าเนี่ยครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าใช้นิดเดียว
ครับ
นะคะอาจจะใช้แค่แว่นเดียวด้วยซ้ำไปด้วย
อา
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเรากินรสเข้าไปแล้วไม่เจอเลย
ไม่รู้นะครับก็แต่จริงๆมันมีคุณสมบัติดับคาวได้ดีมากเข้าใจว่าก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเวลาที่ตำเนื้อปลาเข้าไปด้วย
ค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะเพราะน้ำแกงส้มเนี่ยถ้าจะให้อร่อยจะต้องมีการใช้เนื้อปลาต้มสุก
ครับ ครับ
เอามาตำโขลกร่วมกับพริกแกง
ก็คือต้องแกะเอาเฉพาะแค่เนื้อปลาเท่านั้นนะครับระวังก้างนะครับ
เนื้อปลาค่ะ หรือ อาจจะใช้กุ้งต้มก็ได้
แต่มันจะแพง
แพงกว่า
<laughs> มันจะแพง ครับก็นี่แหละอย่างปริมาณตามที่อาจารย์บอกเนื้อปลาจะใช้สักแค่ไหนครับ
เนื้อปลาไม่ต้องใช้เยอะค่ะเพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยน่าจะใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ
ครับ อืม
หรือ ถึง2ช้อนโต๊ะ
ครับ
เพื่อที่ว่าจะให้มันมีความข้นเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ครับก็ตำค้รับ
บางเจาอาจจะเติมความเผ็ดร้อนเข้าไปด้วยคืออาจจะใส่พริกไทยไปอีกสักนิดนึง
พริกไทยนี่คือพริกไทยแห้ง
พริกไทยป่นเลยเนี่ยค่ะ
พริกไทยป่นอ๋อครับ
เพื่อเพิ่มความหอม
ครับ ครับทั้งหมดนี้
บวก พริกไทยกับข่าเนี่ยช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาว
ครับอันนี้ก็คือตำเรียบร้อยเสร็จสรรพปุ๊บ
ตำเรียบร้อยเสร็จสรรพ
แล้วตัวน้ำแกงใช้น้ำ ต้มปลาหรือเปล่าครับหรือว่าใช้น้ำอะไรก็ได้
น้ำ จริงๆแล้วถ้าเรามีน้ำต้มปลาถ้าเราใช้ปลาเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปซื้อปลาที่เขานึ่งสุกมาเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำต้มปลา
ไม่มีอ๋อครับ
นะคะเราก็ใช้น้ำธรรมดาเนี่ยแหละ
ครับ
นะคะถ้าสมมุติว่าเรามีน้ำต้มปลาที่เราต้มอยู่เราก็ใช้น้ำต้มปลา
ครับ
แต่ถ้าสมมุติเราใช้น้ำต้มปลาระวังเรื่องของความคาว
อืมครับ
ถ้า คาวให้ซอยข่าเป็นแว่นๆใส่ลงไปในน้ำ
ใส่เข้าไปเพราะมันจะดับคาวได้
ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ตั้งน้ำแล้วแล้วก็น้ำพริกที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะลงละลาย
คือลงละลายครับผม
ค่ะ วิธีการทำน้ำแกงส้มเนี่ยหลังจากที่เราละลายน้ำพริกละลายกับน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ให้ปรุงรสก่อนที่จะใส่เครื่องอย่างอื่น
อืม
เพราะการปรุงรสของแกงส้มเนี่ยจะปรุงยากกว่าทุกเมนู
ทำไมอะครับ
เพราะว่ามันจะต้องมีความกลมกล่อมของทั้งสามรส
ครับ
จริงๆแล้วแกงส้มเนี่ยส้มหมายถึงเปรี้ยว
ใช่ครับ
นั้นแกงส้มเนี่ยมักจะเปรี้ยวนำมักจะเปรี้ยวนำแต่เปรี้ยวเนี่ยจะคู่กับเค็ม
ครับ
แล้วก็จะมีหวานตาม
ครับ
ความหวานเนี่ยจะหวานได้จาก ทั้ง หวานปรุงแต่งคือใช้น้ำตาลหรือหวานจากผักที่เราได้มา
อ๋อก็คือตอนใส่ผักลงไปมันก็จะหวานเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่หวานเพิ่มขึ้นแต่จะทำให้รสเนี่ยเจือจางลงความเข้มข้นของรสเจือจางลงเพราะในผักมีน้ำนะคะนั้นเวลาเราปรุงเนี่ยเราจะต้องปรุงรสให้จัดนิดนึง
อา ครับ
คนที่ทำแกงส้มได้อร่อยเนี่ยปราบเซียนเลยนะคะ
อาครับฟังดูเหมือนกับจะง่ายๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ง่ายเลย
พอปรุงน้ำเสร็จปุ๊บรู้ว่ารสชาติแบบนี้แล้วพอใส่ผักเข้าไปปุ๊บกลายเป็นจางเลย
ใช่ค่ะเพราะนั้นเวลาเราปรุงรสเนี่ยเราต้องปรุงรสให้เข้มข้นนิดหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผักที่เราเลือกใช้
ครับ
เราต้องดูว่ามันเป็นผักประเภทไหน
ครับ
ถ้าผักที่มีน้ำเยอะเราต้องปรุงน้ำให้รสจัด
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีน้ำเยอะหรือว่าเป็นผักที่ผ่านการแปรรูปมาอย่างเช่นตอนนี้นิยมกันมากเลยก็คือ ไข่เจียวชะอม
ครับ
แกงส้มชะอมไข่
ครับ
เนี่ยเพราะนั้นตัวชะอมตัวไข่เนี่ย มันไม่ได้มีการเพิ่มปริมาณน้ำแต่มันดูดน้ำเราเข้าไปเพราะฉะนั้นต้องปรุงรสให้พอดี
เออใช่ ปรุงรสพอดีด้วยแล้วก็ปริมาณต้องเยอะสักหน่อย
ถ้า ใช่ค่ะเพราะมันจะดูดน้ำเราเข้าไปด้วย
ครับ ใช่ อาแบบ
อันนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตัว วัตถุดิบที่เราพวกผักเนี่ยที่เอามาใช้
ครับ
ถ้าผักที่มีน้ำเยอะต้องปรุงรสจัด
ครับ
ถ้าไม่น้ำไม่มีน้ำก็ปรุงรสให้พอดีพอดีเพราะถ้ายิ่งจัดมันจะทำให้รสเข้มข้นขึ้นไป
ครับ แล้วที่เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงว่าตอนที่ ตำน้ำพริกเนี่ยเราใส่เนื้อปลา สุกเข้าไปแล้วด้วยเพื่อเพิ่มความข้นแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแกงส้มก็ไม่จำเป็นจะต้องมีโปรตีนอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกแล้วใช่ไหมครับ
ได้ค่ะไม่ต้องเพิ่มโปรตีนไม่ต้องเพิ่มถ้ายิ่งเป็นแกงส้มชะอมไข่เนี่ยแทบจะไม่ต้องเลย
อา ใช่เพราะมันมีชะอมไข่อยู่แล้ว
โปรตีน มีโปรตีนอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเรามักจะมีความรู้สึกว่าไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยเหรอเวลาเราเห็นในถ้วย
ใช่ครับ อืม ครับครับ
เวลาถ้าสมมติจะไปซื้อกินเนี่ย
ครับ
อะไรเงี้ยแกงส้มไม่เห็นมีอะไร ชะอมไข่ใส่กุ้งใส่ปลาก็แล้วแต่นะคะ
อา ครับครับแต่มัน
แต่ถ้าสมมติเราทำกินเองไง
ครับ
เราก็เติมเนื้อปลาให้มันเยอะหน่อย
ครับ
ในการตำเข้าไปเพราะนั้นน้ำก็จะมีความข้น
ครับ ข้นแล้วก็หวานใช่
แล้ว ก็ใส่ผักตามที่เราชอบ
แต่ว่าจะไม่เคยเห็นแกงส้มที่เป็นเนื้อสัตว์อื่นๆที่นอกเหนือไปจากกุ้งกับปลา เพราะจะเป็นแกงส้มหมูอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอนะ <chuckles> แกงส้มไก่อะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอนะอาจารย์
ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอค่ะ
มันไม่เข้ากันใช่ไหมครับ
สาเหตุที่ไม่ค่อยเจอเพราะว่า ความหวานของเนื้อสัตว์บางประเภทเนี่ย มันไม่ออกมาในน้ำแกง
อืม
เราลองนึกถึงนะคะถ้าสมมุติว่าหมู
ครับ
ความหวานของหมูต้องต้มกระดูกหมู
เออ
ความหวานของเนื้อแต่ถ้าสมมติเป็นเนื้อหมูเอามาต้มเนี่ย มันไม่ได้มีรสชาติของความหวานของเนื้อหมู
อืม
มันต่างจากการต้มปลาต้มกุ้ง
ครับครับ
การต้มปลาต้มกุ้งเนี่ยมันจะมีความหวานเพราะนั้นเราจึงนิยมใช้กุ้งใช้ปลา
อืม
มากกว่า
ครับครับแล้วผักเนี่ยครับอาจารย์ผมจำได้เลยว่าตั้งแต่เด็กๆเลยนะผมจะรู้จักแกงส้มอยู่แค่2อย่างเท่านั้นก็คือถ้าไม่ใช่เป็นแกงส้มมะละกอก็เป็นแกงส้มผักกระ
ก็แกงส้มดอกแค
ดอกแค
ดอกแค
ผมจะบอกผักกระเฉด
ผักกระเฉดด้วย
อาเนี่ย
มีดอกแคอีกหนึ่งอย่างซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเป็น
อา
แก้ไขหัวลม
ไข้หัวลม <chuckles> ใช่ซึ่งเนี่ยจะรู้จักอยู่แค่นี้แต่ว่าพอต่อมามันเริ่มมี
<laughs>
แกงส้มผักรวม
ค่ะ
เริ่มมีแกงส้มชะอมไข่อย่างที่ว่าเนี่ยอันนี้มันคือเพิ่มเติมกันไปตามความนิยมตามหรือว่าตามฤดูกาลหรือว่ายังไงครับ
เกียมกำลังคิดว่านะตามความนิยมและความสะดวกมากกว่า
สะดวกเพราะจริงๆพอเป็นแกงส้มคือใส่อะไรก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราปรุงรสน้ำให้อร่อยแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
กลเม็ดของคนโบราณก็คือ เพิ่มความครบรสให้มีในแกงส้ม
ครับ
ในรสของแกงส้มมีเปรี้ยวเค็มหวานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าดอกแครมันก็จะมีรสขมนิดๆ
ขมใช่ครับ
แม้กระทั่งกระเฉดก็ยังจะมีขมนิดๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แม้กระทั่งมะละกออย่าคิดว่ามะละกอดิบจะไม่มีรสขม
อืมมียาง
ก็จะมีขมปลายๆ
ครับ
เพราะนั้นพวกนี้มันจะทำให้รสชาติของแกงส้มเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้น
ครบมากขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆแกงส้มใส่ผักอะไรก็ได้อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกุศโลบายให้กินผักเยอะๆ <chuckles> เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราลองนึกถึงตัวเครื่องปรุงตัวองค์ประกอบแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นของพื้นบ้านที่หาได้ง่ายๆใกล้ตัวเพราะบ้านเราตั้งแต่สมัยโบราณปลาหาง่าย
ใช่ค่ะ ค่ะมะละกอ
ก็แกงด้วยปลามะละกอใช่ครับผักกระเฉดอะไรพวกเนี้ย
ชะโอบเอ้ยไม่โทษผักกระเฉด
ผักไอ้ผักดอกแคอะไรพวกเนี้ยใช่ครับล้วนแล้วแต่เป็นของ
อยู่ในท้องร่อง ดอกแคริมรั้ว
หาง่ายทั้งนั้นนะครับแล้วก็เครื่องปรุงของเขาเนี่ยก็เป็นเครื่องปรุงที่เรามีใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วมะขามเปียกอะไรต่างๆแบบนี้นะกะปิอะไรเงี้ยเรามีอยู่แล้วฉะนั้นจริงๆแกงส้มเนี่ยเราจึงรู้สึกว่ามันเป็นแกงไทยเพราะว่ามันเป็นของพื้นบ้านของไทยทั้งสิ้นแต่
อืม ค่ะอืม ค่ะ จริงๆมันน่าอย่างที่เราบอกว่าเขาโปรตุเกสมาเนี่ยนะคะเขามีไอ้แกงตัวเนี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมีแกงเหมือนกับแกงส้มของเราอยู่แล้วอ่ะ
ครับ นะเป็นน่าเป็นไปได้ว่าจึง
ใช่ แล้วก็ทำไปให้เขาชิมดูซิว่ามันใช่หรือไม่ใช่แบบของเขา
อาครับใช่แล้วเขาก็ในที่สุดเขาก็ยอมรับได้เขาก็คงจะไม่ได้ยอมรับเป็นแบบว่าซุปดั้งเดิมของเขาแหละเพียงแต่ว่าเขาก็ปรับตัวเหมือนกันเพราะว่าเขาก็มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง
อืม ใช่ค่ะอืม
นะครับงั้นตัวเรื่องเล่านั้นน่ะก็จะเพียงให้ทราบว่ามันเคยมีที่มาที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
สามารถเทียบเคียงกันได้
อา เทียบเคียงกันได้แบบนี้อาจารย์ครับความเป็นเสน่ห์รสไทยของแกงส้มเรารู้แล้วว่าเป็นของพื้นบ้านทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็สามารถที่จะรับประทานกันได้อย่างเอร็ดอร่อยทีนี้มีข้อสงสัยซึ่งอันนี้เป็นของข้อสงสัยส่วนตัวมากๆนะครับว่าแล้วทำไมแกงส้มถึงไม่ได้ถูกชูขึ้นมาให้เป็นอาหารประจำถิ่นให้เป็นอาหารประจำเมืองเหมือนผัดไทยหรือต้มยำกุ้งอาจารย์คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับทั้งๆที่จริงๆมันดูไทยๆมันดูแบบว่า ใกล้ตัวเรามากเลยนะแกงส้มเนี่ยครับ
ค่ะ ต้มยำกุ้งคือจุดเด่นเลยเนี่ยนะคะนอกจากรสชาติที่มันเปรี้ยว นำ
ครับ
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวนำนะคะ
ครับ เปรี้ยวสดชื่น
แล้วก็มีเนื้อสัตว์โปรตีนที่หน้าตาดูดี
เป็นที่รู้จัก ครับ
ก็เลยกลายเป็นขึ้นชื่อมัสมั่นก็สังเกตดูนะคะเนื้อสัตว์ที่เป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะ
อืม
ก็จะทำให้เป็นที่รู้จัก
ครับ
นะคะแต่แกงส้มมันกลายเป็นเหมือนกับต้มผัก
อา
เหมือนกับต้มผักเหมือนกับการเป็นซุป
ครับ ครับ
ซึ่งซุปมันมีหมดทุกประเทศ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้สัมผัสว่าแกงส้มของเรารสชาติมันเป็นยังไง
อืม
มันมีความกลมกล่อม
ครับ
คือมันไม่เปรี้ยวเด่นเหมือนกับต้มยำ
ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่จืดชืดเหมือนกับซุปทั่วๆไป
ใช่ครับ
มันเป็นความอร่อยแบบในสไตล์ของคนไทยอ่ะ
อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยคนต่างชาติเขาอาจจะไม่ชอบ
อืมแต่จริงๆถ้าไปเทียบคุณค่าทางโภชนาการต้มไอ้แกงส้มนี่
สูงกว่าเลย
สูงกว่าทุกต้ม
ใช่ค่ะสูงกว่าทุกต้ม
<laughs> ที่มี ใช่แล้วมันไม่มีไขมันด้วยนะ
ใช่
ตัวโปรตีนก็เป็นโปรตีนจากเนื้อปลา มันก็เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย
อ่า
แล้วก็ยังได้ผักโอ้โห
ค่ะ
เยอะแยะมากมายมหาศาลถึงแม้ว่าจะมีการ apply มาเป็นอะไรนะชะอมอะไรซึ่งเป็นของทอดเนี่ยก็เป็นแค่อย่างเดียวเลยอะที่ถูกปรับมาให้เป็นของทอดนอกนั้นนะจริงๆแล้วไม่มีอะไรเป็นของทอดเลยเออน่าจะเป็นเมนู
ไม่มีเลยค่ะ
ลดน้ำหนักได้อย่างดี <laughs> ทีเดียวสำหรับแกงส้มนะครับเอาล่ะ
เพราะนั้น ต้องช่วยกันโฆษณาค่ะ
ใช่ครับ
ให้แกงส้มเราเนี่ยติดท็อป
ใช่
ของอาหารประจำชาติสักอย่างหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะชวนอาจารย์ว่าเราจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้ตัวแกงส้มเนี่ยมันน่าอร่อยซะจนกระทั่งคนอยากทำขายเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันวันนี้หมดเวลาในส่วนของเสน่ห์รสไทยของเราแล้วนะครับก็สามารถติดตามรับฟังกันได้เป็นประจำนะครับอาจารย์
อ่า
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณจะได้นำเมนูที่น่าสนใจอื่นๆมาฝากกันอยู่ทั้งเมนูที่ฟังง่ายๆแบบนี้หรือเมนูที่อาจจะดูเหมือนกับว่าโอ้โหมันยากจังถึงเวลาทำจริงๆมันอาจจะไม่ยากแบบนั้นก็ได้ <laughs> นะครับวันนี้ผมโกมุทคงเทศและอาจารย์ศันสนีย์ลาคุณผู้ฟังเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเสน่ห์รสไทยกับเมนูหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ